ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งทุกผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านชื่อเสรีทอง
ครับ
ร้านนี้อยู่ที่รามคำแหง 24 แต่ว่าสิ่งที่จะมาสอนในวันนี้ท่านเห็นท่านจะอึ้งจริงๆฮะเพราะว่ามันเป็นเกี๊ยวกุ้งซอสเซียงไฮ้ท่านจะเห็นเลยว่าเวลาที่เราทำอะไรสักอย่างเพื่อให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
ครับ
มันมหัศจรรย์มากว่าถ้าเกิดใครร้านไหนไม่ยอมจะใช้วัสดุไม่ยอมจะใช้วัตถุดิบของใครทั้งสิ้นแต่ฉันจะทำของฉันเองมันจะเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นคือเรื่องซึ่งยากมากวุ่นวายมากแต่ดีมากขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณชาติชายพรหมพฤกษ์จากร้านเสรีทองครับ
คุณโมสเชิญครับ
สวัสดีครับ โบ๊ทสวัสดีลูก
ขายดี
ครับสวัสดีครับอาครับ
ครับผม สบายดีนะ
สวัสดีครับอาสวัสดีครับ
สบายดีนะครับ วันนี้ เขามาในนามของเสรีทองแต่ความจริงแล้วเนี่ยเขาทำลูกชิ้นด้วย
ครับ ครับ
ลูกชิ้นซึ่งเป็นลูกชิ้นสำเร็จ
ทรงเสรีทอง
ทรงเสรีทองเขาทำแล้วก็อยู่ในงานของครัวคุณต๋อยยกทัพทุกที่
เนี่ยฮะ ผมว่า ยกทับ ใช่ครับ
เราอยู่ที่ไหนเขาอยู่ที่นั่น
ใช่ฮะ
หันไปทางซ้ายเจอทันทีหันทางขวาเจอทันทีนะฮะไป
โอ้
เวลาไปร่วมงานหิวๆก็ต้องหันไปขอเขา
ใช่
ใช่
ลูกชิ้นกุ้งทอด
ลูกชิ้นกุ้ง
ถูกต้อง
อร่อยมาก
ครับ
ไปไม่ไป
ไปครับ
ไป
นั่นไงเห็นเนี่ยเห็นเนี่ย
ครับ ไป
ไปทุกงาน
ไม่ได้ขู่นะไม่ได้ขู่นะไปเปล่า
ครับผม
ไป
เห็นไหมไม่ได้ขู่ไม่ได้ขู่ไม่ได้ขู่แต่เขาไปจริงๆเขาไป
ไม่ได้ขู่ไม่ได้ขู่
ครับ
จริงๆว่าเขาเอาของไปขายแล้วก็ขายดีมากๆด้วยแต่วันนี้เขามาทำร้านชื่อเสรีทองแล้วก็ทำเกี๊ยวกุ้งซอสเซียงไฮ้ได้เด็ดขนาดไหนเดี๋ยวเราจะได้ดูกันเสรีทองอยู่ตรง
อร่อย
อยู่ที่รามคำแหงซอย24ครับข้างๆมอรามครับผม
ข้างๆเลย
ใช่ครับ
อยู่หน้าซอยต้นซอย
อยู่แถวต้นซอยครับผม
นะเข้าไปก็เห็นเลยล่ะ
ใช่ครับ เข้าไปอยู่ขวามือเห็นเลยครับ
เห็นเลยเข้าไปเลยร้านเสรีทองเกี๊ยวกุ้งซอสเซียงไฮ้
ครับ
นี่ครับนี่คือร้านนั่นใครครับคุณแม่
โอเคที่ร้าน คุณอาครับผม
อ๋อคุณอานะครับนี่ที่ร้าน
ครับจะเป็นสูตรคุณอาเลย
ครับผม
ครับผมเริ่มจากทำไส้นะครับเป็นหมูสันบดครับผม ครึ่งกิโลครับผม
ครับ
เนื้อใต้สันติดมันครึ่งกิโลครับ
ครับ เอามารวมกันผสมกัน
นำมารวมกันนะครับผสมกันหมูเด้งครึ่งกิโลครับ
นะครับ แล้วก็มีหมูเด้งอีกต่างหากนะท่านผู้ชมอีกครึ่งกิโล
ใช่ครับ ครับ
นี่กิโลครึ่งแล้วนะ
เนื้อกุ้งบดครับ
อีก
ครึ่งกิโลครับ
2 กิโลแล้วนะท่านผู้ชมนี่
ใช่ครับต่อไปปรุงรสนะครับน้ำตาลทรายครับ
ครับ
2ช้อนนะครับ
ครับ
แล้วก็พริกไทยป่น2ช้อนนะครับ
ครับ
น้ำมันหอย2ช้อนครับ
ครับนี่คือเนื้อเกี๊ยวนะท่านผู้ชมนี่คือตัวเนื้อเกี๊ยว
ซีอิ๊วขาว2 ช้อน
แล้วก็ อีก 2ช้อนนะครับ
ครับผม แป้งมัน2ช้อนเหมือนกันครับ
ครับ
โอเคทีนี้เราจะผสมให้เข้ากันนะครับ
ครับคือคลุกเคล้าให้เข้ากันอ่ะผสมเนี่ยบดขยี้แล้วก็เคล้าเนี่ยท่านผู้ชมจนมันเข้ากันทั้งหมดเลยทั้งสี่อย่าง
คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใช่ครับ ใช่ครับแล้วเราจะนำไปแช่1คืนนะครับ
แล้วก็เอาไปแช่หมักไว้ในตู้เย็นใช่ไหมฮะ
1คืน
1 คืนหมักทิ้งไว้เลย
ต่อไปทำน้ำมันน้ำพริกเผานะครับ
ครับ
เริ่มจากทอดพริกแห้งก่อนครับ
ครับ
ทอดพริกแห้ง
เขาทำน้ำมันน้ำพริกเผาของเขาเองนะท่านผู้ชมมันเลยมีขั้นตอนขนาดนี้ทอดพริกแห้งเสร็จพักไว้
ใช่ครับ แล้วก็พักไว้ แล้วก็พริกแห้งเม็ดใหญ่ครับ
พริกแห้งเม็ดใหญ่ก็เอามาทอดแบบเดียวกันเพราะเราจะทำน้ำพริกเผานะฮะนี้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงก่อนว่าเอ๊ะงงนะเกี๊ยวกุ้งเขาทำครับเขาทำของเขาเองฮะ
ทอดเหมือนกัน ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับแล้วก็พอได้พริกใหญ่ก็พักไว้
พักไว้เหมือนเดิม
ครับผม
แล้วทีนี้ก็ หอมแดงนะครับลงไปเจียวเหมือนกันครับ
ครับ หอมแดงแบบเดียวกันเลยครับเพื่อจะทำน้ำพริกเผานะฮะเพราะว่าเป็น
ลงไปเจียว ใช่ครับ
เกี๊ยวกุ้งซอสเซียงไฮ้ท่านผู้ชมไอ้พริกเผาเนี่ยจะมาใช้ตรงนั้นแหละนี่หอมแดงได้ไปแล้ว
ใช่ครับ ใช่ ไปแล้วเริ่มพักไว้
ครับ
แล้วก็กระเทียมครับลงไปเจียวเหมือนกัน
กระเทียมก็เจียวอีกเหมือนกัน
ใช่ครับเพื่อให้น้ำมันมีความหอมขึ้นมา
นี่เราสอนทำเลย ใช่ใช่มันต้องมีไม่ได้เลยขาดหอมก็ไม่ได้กระเทียมก็ไม่ได้สัดส่วนเท่าๆกัน
ใช่ครับ เข้ากันครับ
เท่าๆกันนะครับนี่ครับ
ทีนี้พักไว้
ก็จะได้กระเทียมเจียวเสร็จเรียบร้อยพักไว้
ใช่ครับ แล้วนำสิ่งที่เราทอดเนี่ยมาเข้า
ทั้งหมดเนี่ยมาบ
เครื่องบด ใช่ครับ
ดรวมกัน
บดรวม กันได้เลยครับ
นี่ครับมาบดรวมกัน นี่ครับ เอาใส่เครื่องบดแล้วบด
บด
ครับ
ทีนี้ต่อไปก็จะตั้งน้ำมันอีกรอบหนึ่งทอดกระเทียมอีกรอบหนึ่งเพื่อความหอมขึ้นมาอีก
ครับ ตังหากท่านผู้ชมอันนี้กระเทียมที่เอามาทอดนี่คือตังหากแล้วพอทอดเสร็จก็เอาทั้งหมดที่บดอ่ะ
แล้วก็เอา ที่บด ลงมาทอดอีก
เอาไปทอดอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
นะฮะเอาไปเจียวกับน้ำมัน
แล้วก็กุ้งแห้งบดครับลงตามไป
คราวนี้ใส่กุ้งแห้งบดตามลงไป
ใช่ครับ
นะครับ
ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บครับ
แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ
ใช่ครับ
หรือว่าน้ำตาลมะพร้าวนั่นเอง
ใช่ครับซีอิ๊วขาวครับ
แล้วก็แต่งรสด้วยซีอิ๊วขาว
ใช่ครับ
นะครับ
เต้าเจี้ยวครับ
แล้วก็มีเต้าเจี้ยว
เจี้ยว1ช้อนครับผม
นะครับซึ่งจริงๆถ้าเราทำน้ำพริกเผาเราจะไม่มีเต้าเจี้ยวแต่อันนี้ใส่เต้าเจี้ยว
นี่สูจิ ใช่ครับเป็น
แล้วก็มี
น้ำตาลทรายครับ
น้ำตาลทรายอีกหน่อยหนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับ
คนให้เข้ากัน
นี่ฮะเคี่ยวไป
จน เคี่ยวไป
คนให้เข้ากันเงี้ยท่านผู้ชมมันจะเดือดปุดๆแล้วมันจะมีน้ำมันออกมา
เคี่ยวกัน น้ำมันตัวนี้ที่เราจะใช้
เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ไอ้น้ำมันตัวนี้เอาพักไว้
ใช่ต่อไปทำซอสดำครับ
ซอสดำฮะ
ตั้งน้ำมันครับผม
ครับ
ขิงครับนำขิงสับลงไป
เอาขิงแก่ใส่ลงไป
ใช่ครับ
ครับ
หอมหัวใหญ่ครับ
หอมหัวใหญ่ซอยใส่ลงไป
ลง ไปผัดด้วยกัน
ครับ ผัดด้วยกัน
จนเริ่มแบบหอมได้ที่แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวครับ
พอมันหอมได้ที่ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป
ใช่ครับน้ำส้มสายชูครับ
น้ำส้มสายชูใส่ลงไป
ใช่ครับ
ครับ
น้ำตาลทรายครับผม
น้ำตาลทรายอีกต่างหากใส่ลงไปนะครับ
ซอสถั่วเหลืองครับ
ซอสถั่วเหลืองอีก
ใช่ครับ
ครับ
อันนี้เคี่ยวประมาณ10 นาทีนะครับเราจะเริ่มตักผักออกครับ
ครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆท่านผู้ชมจริงๆเราจะใช้น้ำมันเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
เราตักผักออกแล้วนะฮะมันจะได้น้ำซอสออกมาแล้ว
ผักออกแล้วครับ แล้วก็ปรุงด้วยน้ำมันงาครับ
สุดท้ายใส่น้ำมันงาลงไปตรงนี้
แล้วก็ต่อไปครับ
นะก็ แน่นอนต้องมี
น้ำมันพริกเผา
ครับนี่นะฮะน้ำมันงาเราได้ออกมาแล้ว
ได้มาแล้ว
ซอสมาเรียบร้อยแล้ว
ซอสมาแล้วครับ
คราวนี้
ปรุงด้วยน้ำมันพริกเผาเข้าไป
เอาน้ำมันพริกเผานะท่านผู้ชมใส่ลงไป
ใช่ครับ
ครับผม
กระเทียมเจียวครับ
แล้วก็กระเทียมเจียว นี่ครับ
ครับผมพริกขี้หนูโขลกหยาบครับ
โขลกหยาบใส่ลงไปอีกนะครับ
ใส่ลงไป ทีนี้ก็ได้ซอสดำแล้ว
ได้ซอสดำเห็นไหมฮะ
ต่อไปทำปรุงกุ้งนะครับ
การนี้กุ้งแล้ว
นำกุ้งสดนะครับ
ครับ
มาปรุงด้วยพริกไทยครับ
ผ่าหลังเอาไส้เอาขี้ออกใส่พริกไทยลงไป
เรียบร้อย ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
ครับผม น้ำมันงาครับ
น้ำมันงา
น้ำตาลทรายครับ
ครับ
นี่คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะเริ่มห่อแล้วครับ
นี่ก็ห่อเกี๊ยวเป็นเกี๊ยวกุ้ง
ใช่ครับ เอาเกี๊ยวลงไปก่อนเอากุ้งลงไปก่อนครับแล้วก็
ครับแล้วก็ตามด้วยหมูที่เราหมักไว้คืนนึง
หมูที่หมักไว้ ใช่ครับ
ใส่ลงไป
ไว้
นะครับ นี่ครับคือมันมีทั้งกุ้งทั้งหมูเห็นไหมฮะมันจะเป็นเกี๊ยวแบบนี้เลยไม่นี่นะครับนี่มันเป็นสไตล์เซี่ยงไฮ้
นี้ วิธีลวกคือ ต้มน้ำเดือดแล้วก็ลวกสัก3 นาทีนะครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็
เอาให้กุ้งสุกนี่ไงมันจะออกมาเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ แล้วก็จัดจาน
จัดจาน
ราดด้วยน้ำซอสดำของเรา
นี่น้ำซอสดำก่อน
ครับกระเทียมเจียวครับ
แล้ว กระเทียมเจียวใส่อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะฮะ
แล้วก็น้ำมันพริกเผาหยดนิดนึงครับเพื่อความหอมนึง
อีกหน่อยหนึ่งมันจะได้หอมขึ้นมา
แล้วก็พริกแดงครับ
ครับผม
แล้วก็ต้นหอมครับ
ครับผม
เรียบร้อยครับผมพร้อมเสิร์ฟ
ครับ แล้วก็เป็นอันพร้อมเสิร์ฟครับท่านผู้ชมเกี๊ยวกุ้งซอสเซี่ยงไฮ้ครับ
ครับ
ตายไหม
ถามสักคำไหมครับ
ตายไหม
ทำไหมไม่ทำ
ไม่
ไม่ทำ
ครับ
ทำไม่ทำ
ทำไหมครับ ทำไหมฮะ
ไม่ทำหรอกครับ
ไม่ทำ
ไม่ทำ
ไป
ครับ
เสรีทองดีกว่า
แต่เห็นหรือยังว่าเวลาที่เกิดเราจะทำอะไรสักอย่างให้มันดีความจริงถ้าเกิดเราไม่ต้องทำให้มันดีขนาดนั้นแล้วก็ไปซื้อน้ำมัน
ครับ
น้ำพริกเผามาได้เลยซื้อได้แต่มันไม่ได้ฮะ
ง่ายๆ
มันไม่หอม ไอ้ของพวกนี้มันต้องทำใหม่
ครับ
ครับ
ตลอดมันถึงจะคงความหอม
และมีเอกลักษณ์ด้วยครับ
แล้วมันเป็นเอกลักษณ์ของร้านเขาด้วยมันก็เลยเหนื่อยขนาดนี้แต่ออกมาเสร็จแล้วมันก็จะกลายเป็นเกี๊ยวกุ้งแต่เป็นเกี๊ยวกุ้งซอสเซี่ยงไฮ้
ใช่ครับ
ครับผม
มันจะอร่อยขนาดไหนขอเชิญฮะ
ลอง
มา
เฮียฮะ
เชิญนะเฮีย
นี่ถ้วยมาแล้วถ้วย
ได้นะฮะ
นี่ฮะ
มาแล
ตักยังไง้ฮะต้องยังไงบ้าง
ว
ใส่ผมใส่จานให้นะครับ
โอเคฮะมันต้องมีปรุงด้วย
เดี๋ยวจะ นี่
นี
โอ
ต้อง
่
อ๋อเขาจะให้
้
ตักใส่จานนี้เลยครับ
ใส่นี่ก่อน
ตักมา
ทีตัว
ปรุงทีเดียวเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมราดทีเดียวเลย
ตักมาหมดเลยใช่ไหมฮะ
โอเคครับโทษนะฮะ
โอเคเอาสักแค่นี้พอไหม
เรียงกัน
ได้ครับมาเรียงกัน
ได้แล้วนะพอดีเลยพอดี
โอ
โอเคสวยสวยสวยโอเคครับแล้วไงต่อ
โหดูตัวเกี๊ยวเขาดิ
เค
ครับ
น้ำซอสดำนะครับ
ซอสดำอยู่นี่
ซอสดำนี่ซอสดำ
โอเค
ซอสดำ
นี่ครับนี่ครับนี่นะฮะนี่กล้องจับอยู่พอดีเลยซอสดำใส่ลงไปฟืดนี่นะครับ
ช้อนครึ่ง
ฟืดนะครับ
โอเค
พริกขี้หนูกระเทียมอยู่ด้านนู้น
แล้วก็
เดี๋ยวครับนี่นะฮะ
ได้เลยครับ
นะครับ
นี่เลยฮะ
เอานี้ก่อน
นี่อ๋อใส่น้ำมันนี่ไงน้ำพริกเผาที่เขาบอกไงว่าต้องใส่อีกหน่อยหนึ่งไงนี่ราดอืดโอ้โหดูสีดิ
น้ำพริกเผา
อุ้ยดูน้ำลายผมมาแล้วอะ
แล้วก็กระเทียมเจียว
นี้ เทียมเจียวนะครับ
กระเทียมเจียวเขาต้องดีมากๆเลยนะ
นะ กระเทียมเจียว
เพราะเขาไม่ได้ใส่เพื่อสวยงามอย่างเดียวเขาใส่ทานด้วย
อู้ตายแล้ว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 
แล้วก็
แล้ว
พริกนิด
ตัวนี้
ก็
นึง
นี่
ต้นหอม
ต้นหอม
โมดเบาได้เบาเบาได้เบา
ครับ
ก็
แล้วก็พริก
แดงๆเผ็ดๆนิดหน่อย
โอ้ยเบาได้เบา
ตัวนี้ครับ
นี่วางนี่เลย
มา
มาวางเลยครับวางเลยครับ
วางนี่เลยวางนี่เลยพวกเราก็จัดการเลยนะฮะ
ไอ้ยา
ครับ
ลุย
เอาเลยฮะลุยฮะ
เลยครับ
ขออนุญาตนะฮะ
ขออนุญาตเลยครับเชิญเลยครับ
คนละหนึ่งตัวนะฮะคุณ
คนละหนึ่งคนละหนึ่งคนละหนึ่ง นี่ครับนี่ อ๋อขอบคุณมากครับพอแล้วครับโอเคครับแหมมันหกเลอะเทอะพอฮะพอฮะ
ตัวไหมฮะ
ไม่กินเหรอฮะไม่กินเหรอฮะเรื่องหก
ฮะ ไม่ ฮะไม่ผมอ๋อเรื่องหกใช่ไหมฮะ
อะครับพี่ณวัฒน์จับอะไรก็พังทุกอย่าง
ก็อ๋อใช่ครับ
โอ้ยดูเกี๊ยวดิเกี๊ยวเลยช้อนอะ
ไม่เผ็ดมาก ไม่เผ็ดมากร้อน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 ลืมไปนอกจากเผ็ดมันมีร้อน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  ร้อนร้อนยอมรับว่าร้อน ร้อนจริงร้อนจริง ร้อน
โก้รู้ไหมโก้คิดเหมือนอาเลย
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
อารู้ว่าโก้คิดอะไร อารู้ว่าโก้คิดอะไรอาคิดว่าโก้คิดว่า มันก็อย่างนั้นอย่างนั้นใช่ป่ะ แต่พอกินเข้าไปเห็นไหม
อร่อยอ่ะ
ไอ้ความพยายามของการทำเห็นป่ะ
อร่อยอ่ะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนั้นไง
คุณอาอันนี้เขาหอมจังเลยอ่ะ
อร่อย
เนี่ยน้ำโอ้
น้ำพริกเผาไง
น้ำพริกเผา
กลิ่นมัน บอกเจ้าของร้านด้วยนะอันนี้หอมมากเลย
อ๋อครับ <laughs> ได้ครับ
กินปั๊บ
คุณโก้คุณอะไรเนี่ย
เบิ้ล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 
ท่านผู้ชมฮะ
ยกไปเลยยกไปเลยยกไปเลย
มันไม่ใช่เกี๊ยวนะ
เออ
ใช่
มันไม่ใช่เกี๊ยวมันมาจากเกี๊ยวแหละแต่มันปรุงไปปรุงมา มันเป็น appetite Chinese อะไรไม่รู้บอกไม่ถูกแต่มันอร่อยมาก
ใช่
อร่อยมากอ่ะ
ใช่
แล้วก็ขอบคุณที่ใส่กระเทียมเยอะๆบอกเลยทุกคำที่กินคุณ
ใช่
โอ้โห
ต้องได้กระเทียม
ต้องกิน
หนักๆอ้าวต้องทำไมหายไปหมดเลยฮะ
ให้ครบกระเทียมกับพริกต้นหอม
แป๊บเดียว โอ้ยสุดยอดมากมาคุณมดมาอยู่ตรงกลาง
ได้ครับ
อร่อยมากครับคุณมด
ไปเจอกันได้ที่ยกทัพคงต่อยกทัพทุกทัพนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ไปได้ที่
ห้ามพลาดห้ามพลาด
รามคำแหง24ด้วย
ใช่ครับ
นะฮะอร่อยจังเนี่ยเดี๋ยว
ไอ
ที่ร้านขายอะไรบ้าง
ที่ร้านจะมีลูกชิ้นปลาเป็นหลักนะครับแล้วก็เป็นพวกบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวนะครับ จะมีเกี๊ยวกุ้งมีห่านพะโล้มีหอยจ้อครับผม
มีครบ
ใช่ครับ
มีอาหารพะโล้อีกต่างหาก
ตัวเมนูเกี๊ยวกุ้งเซี่ยงไฮ้เนี่ยมันพิเศษตรงที่น้ำซอสของเราอะที่เราคุณอาผมไปเดินทางไปที่เซี่ยงไฮ้เขาไปชิมอาหารที่นั่นแล้วเขาก็ชอบรสชาติเนี้ยนำกลับมาลองทำเองแล้วเรามาเข้ากับลองมาผสมกับเกี๊ยวดูแล้วทานกันที่บ้านแล้ว
ใช่
มันโอเค
ชื่นใจเลยได้มาทำกัน
บ้านนี้ทำกับข้าวเก่ง
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณชาติชายขอขอบคุณร้านเสรีทองขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการเรามาตลอดนี่คือความแตกต่าง
อร่อย
ความแตกต่างอันนี้เกิดขึ้นมาจากความตั้งใจตั้งใจจริงๆท่านผู้ชมถึงจะทำอย่างนี้ได้ไม่ตั้งใจจริงไม่น่าจะทำอย่างนี้ได้
ครับ
คือความอร่อยที่ครัวคุณต๋อยนำมาฝากท่านผู้ชม เวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สอนอะไรที่มันไฮโซหน่อย
ไม่ต้องกินแล้ว
Frozen Kiwi Margarita
บ่ายๆแบบนี้นะผมบอกเลยนะ
คุณลองเด็กคุณลองเด็ก
ความชื่นใจของมะนาวแล้วก็เกลือเค็มๆแล้วก็กีวีอังกฤษแบบนี้ต้องพูดอย่างนี้ฮะ
Frozen Kiwi Margarita.
เหลียงปูครับ
ต้องนึกถึงเขา
บอกว่าหนึ่งในตองอู
หนึ่งเลย
ไม่มีการคลุมเครือใดๆทั้งสิ้นเธอมาแบบกลางรันเวย์เลยอะ
การทำงานแบบนี้มันหายากขึ้นทุกทีแล้ว
รับกันหมดไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม